หนึ่งสองสามโกโจโกโจ
สอง กูโจกูโจลงไปเลยพี่กูโจกูโจละลายพี่
โกโจ แตกเจ็บ
กูโจ โดดลงกันสองรวมกันชั้นสองนะพี่อยู่ไหน
ไม่ได้แตกสองเอ้า
เอาได้เหรอ
มันขึ้นทั้งหมดแล้วเอ้ยกายพี่รวบได้นะ
รวบดิรวบดิเอาดิเอาดิเอาได้ปะพี่ ตายปะ แตกปะ
แตกไกาย
อุ้ยแตก
มันจะมีงูมากายแตก
มีแตกอ่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ประจำของเราที่เรามาทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Little Spec นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าวันนี้จะได้บวกของใหญ่หรือเปล่านะครับ ก็รอชมกันไปแล้วกันสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมและส่วนของโปรโมชั่นนะครับเขาได้เปลี่ยนมาใหม่แล้วนะ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะมี 50 110 300 นะครับ เป็นปกติแต่เขาทำปกใหม่มาสวยขึ้นเยอะเลยนะ แล้วก็ในส่วนของเซตพันเซต1,500แล้วก็เซต2,000นะครับจะอยู่ด้านขวานี้นะเห็นไหม แต่ว่าเซต2,000เนี่ยจะไม่ปรับสถานะนะครับผมใครที่กลัวว่าเติมแล้วมันจะไม่คุ้มอะไรเงี้ยก็ผมแนะนำก็เติมเลยนะครับผมแต่ปืนเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามัน damage แค่900กว่าเนี่ยมันจะสู้พวกของเก่าๆได้หรือเปล่านะเพราะเก่า damage พันๆเลยนะครับแต่อาจจะรัวกว่าประมาณนี้มั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวละครเนี่ยจะมี3ตัวนะครับในโปรโมชั่นเห็นไหมแต่ว่าผมแนะนำนะครับเราไป ที่เว็บนะครับแล้วก็เช่าตัวเอาดีกว่านะจะคุ้มกว่านะครับอาจจะแพงหน่อยใน50 บาทได้ 24 ชั่วโมงนะครับแต่ว่า ความคุ้มเนี่ยมันคุ้มกว่านะมันถึกกว่านะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะแล้วก็ในส่วนของเติมโปรโมชั่นสะสมเขาได้อัปเดตแล้วนะครับก็จะมีพวกพก แล้วก็เป็นไอ้ปืนที่ปืนอะไรวะลืมละชื่อปืนอะไรสักอย่างเนี่ยผมลืมแล้วก็ตัวละคร 2,500 นะครับก็ยังมีเหมือนเดิมนะทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับสำหรับเติมสะสมนะยกเว้น2อันนี้ ประมาณนี้ละกันนะแล้วก็ในส่วนของ โปรโมชั่นสำหรับการ craft นะครับตอนนี้เขาก็มี ของไอ้เหี้ยนะเห็นปะของ rare สุดของเรานะมีมาให้ craft แล้วนะครับผมก็จะมีตัวละคร legend เห็นปะคือฟาร์มเนี่ยสามารถได้ทั้งหมดนี้เลย สำหรับสายฟาร์มเนี่ยถูกใจแน่นอนผมบอกให้ และก็ส่วนของ ไอ้กล่องเนี่ยที่ผม พูดเมื่อโปรโมชั่นที่แล้วนะครับตอนนี้เขาก็ได้เปลี่ยนตัวละครแล้วเห็นปะ ก็จะมีของมาใหม่ประมาณนี้แล้วของเก่าก็ปรับลงนะครับตอนแรกจะเป็นเอเลี่ยนปะเอเลี่ยนม่วงๆแล้วก็ในส่วนของ highlight ของเราเห็นปะก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับเห็นไหม น่าจะเหมือนโปรที่แล้วเลยผมอยากได้ดาบมากเดี๋ยวเรามาสุ่มกันวันนี้มีประมาณ9กล่องว่าจะสุ่มได้หรือเปล่า9กล่องนี้ประมาณ 4,000 บาท เหี้ย 4,500 บาทอะ อย่างแพงดูกันว่า 4,000 บาทเนี่ยได้ดาบบ้างหรือเปล่านะครับโอเคแล้วก็มีพวกของฟ้าเหมือนเดิมเหมือนโปรที่แล้วที่ผมรีวิวให้ดูนะครับเห็นไหมโอเคน่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับ ของรายละเอียดนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไป ดูสตรีมเมอร์ก่อนนี่สตรีมเมอร์ผมจะให้ดูว่ามีใครบ้างนะครับวันนี้ก็มีอาซึนะที่สุดหล่อสุดๆแล้วก็จะเป็นพวกนัก stream ต่างๆนะครับหน้าวงหน้าใหม่มาหมดเห็นปะผมไม่ค่อยรู้จักเลยนะ โอ้แอดมินก็ไปหา หาแบบหาได้ไงวะไอ้พวกเนี้ย <laughs> ผมไม่เคยเห็นเลยนะพวกนี้โอเคเดี๋ยวเราก็น่าจะมีคนเยอะขึ้นนะครับก็ได้นัวขึ้นประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องให้ไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับเราจะให้ดูกล่องนะครับผมกล่องก็เหมือนเดิมนี่เห็นปะกล่องเดิมนะครับแต่ว่าจะมาดูกันว่าเราจะเปิดได้ดาบบ้างหรือเปล่าผมไม่เคยเปิดได้ดาบเลยนะ มาดูกันนะครับปะ ฮึบ หัวเอสนี่จะได้หัว1,500นะถึกเท่า1,500นะครับฮึบ ตัว EX ไปแล้ว1ตัวถึกไม่ปรับสถานะเท่า2,000อ๋อ โอเคนี่ดีนี่ดีนี่คุ้มฮึบ RGB แวน RGB โอ้คุ้มคุ้มคุ้มไม่เหมือนคลิปที่แล้วแล้วนะครับผมบอกให้ ฮึบ นี่3,000อันนี้ดีปะวะ damage เท่าไหร่อะไม่บอก damage นะแต่น่าจะแรงแต่ไม่เท่ามือผีมั้ง มาฮึบ 4,000 บาทอู้หัวมาแล้วเรียบร้อยครบเซต ครบเซตไอ้ชี้แอดมินปรับ drop ชัวร์อย่างเงี้ยผมบอกเลย เหี้ยปรับ drop อย่างดีอ่ะคุ้มจัดฮึบ <gasps> มาเลยเหรอ มันดาบแล้วเนี่ย ไม่ damage เท่าหมู damage ไม่เท่า3,000นะเอ้ย มี3,000จะเป็น damage 1,300นะครับอันนี้1,100เองนะแต่ก็เท่อยู่ดีดาบมีห้องดู ว้าวคุ้มคุ้มคุ้มผมบอกให้ อันนี้หัวอุ้ยโหหัวโง่เลยเนี่ยหัวโง่เลยไม่คุ้ม ฮึบโอ้โห โอ้ได้แวนอีกกระบอกนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการสุ่มกล่องของแรนะก็ได้อย่างไม่ ก็คุ้มแล้วอะแค่นี้ก็คุ้มแล้วเนี่ยไอ้3-4ชิ้นเนี่ย5ชิ้นเนี่ยคุ้มแล้วแต่ผมอยากได้มี3,000แน่ ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเหมือนแอดมินจะ add ของมาใหม่นะนี่อุ้ยครบถ้วนแอดมินรู้ใจ อ๋อนี่1,200เห็นป่ะ damage ก็จะต่างกันไปนะครับสำหรับมีดแต่ละมีดนะผมขอรีวิวสักนิดนึงแล้วกัน อันนี้จะพันอ๋อตอนแรกมัน1,300ไม่ใช่หรอแอดมินเขาปรับเหรอ เดี๋ยวขอดูมีด นี่1,100 1,150หมดเลยนะครับมีอันไหนที่เรายังไม่กดบ้างหมดแล้วนะ ไม่น่ามีแล้วมั้ง มีดนี้น่าจะแรงสุดนะครับสำหรับมีดคิสลุ1,250ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไป ขออีกที่นึงขออีกที่นึงก็จะเป็นกดตัว P นะครับแลกของเห็นปะครับของเนี่ย คือของฟาร์ม ก็สามารถครับได้นี่เห็นปะฟาร์มหมดเลยนะ ใครสายฟาร์มเนี่ยก็สามารถ craft ตัว regen ได้ฟรีๆเลยนะผมไม่แน่ใจว่าจะปรับหรือเปล่าด้วยนะแล้วก็ในส่วนของมีดนี้ Dragon Sword ผมว่าน่าจะประมาณ1,300ป่ะสำหรับมีดนี้นะครับแล้วก็มีของพวกมงหมัดอะไรพวกเนี้ยมีหมดเลยนะครับกระเป๋ามีหมดเลยประมาณนี้แล้วก็กล่องครับวิธีครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้
1 hour later.
เชื่อมันเท่เฉย แต่น่าจะแรงกว่ามีด 90 นะครับแบบ
ไปเดี๋ยวไม่มีคลิปเล่นเว้ย
หมัดผมครับมานะดูนะแล้วก็กระเป๋านะครับ ใช้แค่อย่างละ5เองนะ
ขึ้นมาเต็มเลยพี่
โหเยอะโพดเยอะโพดต้องงี้ดิกูใส่เลยอ่ะ
เต็ม พันนะ ใช่พันปะ
พี่ไม่รู้ว่าแต่พี่ชิปไล่ไปแล้ว นี่ครับพกแชร์อย่างเงี้ยเห็นปะยิงผมเกือบครึ่งตัวเลยนะครับพกแชร์
ได้ เฮ้ยหมดที่อะไรอะพี่
นั่นน่ะสิ
อุ้ยโอ้โห
โอ้โหเฮ้ย
คนรัว
กูไล่ต่อยเลยเอ็งเห็นคนถือพกเอ็งไล่ต่อยเลยมันดิ
ให้แอดด้วยบอกเขาว่า
เฮ้ย
เอาชนะขอโทษพี่
เฮ้ยพี่อาร์เอ้ยฟังพี่
<laughs> เฮ้ย เดี๋ยวน้อง
ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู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 ่พี่ช่วยอยู่จะตายจะตายพี่
มาดิ เฮ้ยโมซินไกล
นี่หมดที่อย่างแรงเลย
โมซิน ถอยมาถอยมา ไอ้เหี้ย
ขึ้นมาพี่อุ้ยเวียดอะไรเต็มเลยเนี่ย
ไอ้เชี่ยมองตัวแม่งตัวมองยากอยู่วะถอยมาไกลไกลถอยมา
อยู่ข้างบนนะพี่ใช่ไหม
โอ้โหโดนหัวทุกเม็ด ไอ้เหี้ยแอดมินยังไม่ยิงเลยเหี้ยบอกโดนหัวทุกเม็ด
อะไรวะไอ้นี่
เต็มเลย
ไอ้เหี้ยแอดหลุดจัดอะหลุดแล้วอะหลุดไปแล้วนะ
ไว้
แอดมินกูหลุดจัดเลย เออน้องพูดไม่เข้าหูระวังสบู่ไม่เข้าหน้านะ
แล้วมึงจะแรปอะไรล่ะพี่
มาละ กูไล่เลยไอ้กายเข้ามา
ไม่เหรอ
มองไม่เห็นเลยเหี้ย
ตัวมองอย่างยากอะพี่
โอ้โหเหี้ยมองไม่เห็นเลยอะว่า
ลวง ชั้นแรกอะพี่ เฮ้ย300ทุ่มไปเลยพี่ปั๊มยาแล้ว
300เหรอ เดี๋ยวน้อง
โอ้ย ปักหลัง พี่ดูข้างบนอยู่พี่ ดูให้อยู่ดูให้อยู่
พี่กำลังไล่ที่นี่แต่พี่ยิงไม่โดน โอ้โอ้มึนหัวมึนหัว
ข้างบนเจ็บข้างบนเจ็บ
ไกลไปในกลาง
อ้าวจะสั้นเหรอ
ไม่ตายได้ไงวะ
ไม่ข้างในข้างในข้างในมีโมซินพี่ระวัง
เดี๋ยวน้อง ขึ้นบนไหม
ไปขึ้นบนก็ได้พี่ไป
ขึ้นบนเดี๋ยวไปแล้วก็โดดหลังเลย โอ้โหทุกเมตรโดดหลังไกลมาดิ 1 2 3 1 2 3โกโจโกโจ
สอง โกโจโกโจลงไปเลยพี่โกโจโกโจจะตายพี่
โกโจ แตก
โกโจแตก
ไอ้โมซินปะ
แตกไอ้สัสได้โมซินพี่
สวยน้อง
เรามี 710เอ้ากูค้างพี่อาร์ต
ว้าเอ้าอยู่ไหน
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
โดนมาโดนมาใครแตกอีกเหรอ นี่เราเล่น2,000นะแต่เมื่อกี้ น้องผมแตกไปนะแต่ผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับ
3,000
เฮ้ยมาดิ2,000ขึ้นมา สั่นมาขึ้นมา ไปไหนหรอวะ
ได้กินตูด
เอาเลยเหรอพี่
ไม่ใช่มันไม่ได้แรงขนาดนั้นหรอไอ้เหี้ยโอ้มองไม่เห็นตัวเลย
ของตามพอช่วงนี้เจอ
แอดมินพี่แอดมิน
ยังไม่ขึ้นหรอเพื่อนเล่นไม่เสร็จ
หนึ่ง มาดิ
ที่กระเป๋าได้กระเป๋าเลยวะ
เฮ้ยมันเยอะอยู่นะถอยมาก่อนก็ได้
แอดมินทุกเม็ดเลยพี่แอดมินทุกเม็ดเลย
มันได้เยอะอยู่ ได้เมทเองเท่าไหร่
damage 680เองพี่ แอดมินเข้ามา
เยอะถ่ายเลยน้อง
งั้นเราโดนไหม
เราเล่นเป็น step
วันนี้ต้องมีคนแตก
โดด ลงกันสองโดนมาชั้นสองอ่ะพี่อยู่ไหน
อะไรแตกสองเอ้า
เอาได้เหรอ สามมันแตกเหรอ
สองพันแตก สองพันแตก
ได้ป่ะพี่
ได้แค่ปืน คืออะไร
กูได้หัว
โอ้
กูยังไม่เคยเห็นฝั่งมัน
ไอ้เหี้ยแต่ไม่ได้เก็บเกือบตายไอ้เหี้ย
กูจะตายแล้วพี่โอ้ยพี่
อันเนี้ยหัว
ถอยมาน้องถอยมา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 
ไอ้ยปืน 3,000อีกแล้วพี่ ไอ้พวกเหี้ยที่รวบผมพี่โอ้ย
เอ้าได้ปืน2,000เฉย
เลยอะลองเก็บก่อนวะพี่
คืออะไร คิดจะแตกก็แตกงงๆเลย
เฮียกูเก็บตั้งนานได้หัวตัวกระต่าย
แอดมินนี่พี่ใช่ป่ะที่แตก
อะไร
เออ
แตก
แอดมินไม่ได้ปั๊มยา
น่าจะ2,000
<laughs> คืออะไรหัวทุกเม็ดหัวทุกชุด
เอาเยอะ
เย้เอาเรื่องจ้า
เออ
ฝั่งใครแตกฝั่งใครแตก
จะระวังนะพว
เล่นใหญ่ครับ
กตัวรวบอยู่ข้างบนนะพี่
โอเคน้องจัดมา
เอาเยอะ
อย่าไปกลัวโอ้มันดักซุ่มนะ ผมไปซื้อมือผีมันไม่ได้
มันไม่
ตัวกระต่ายอ่ะ
ขนาดนั้นนะครับสำหรับผมนะมันต้องฟันแบบทุกเม็ดจริงๆอะยังไงปืนก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ที่ผมฟันแตกคือไอ้ที่นั่นมันโง่
เอ้า
ทุกคนจำได้ไหมไอ้ที่มันปากดีๆที่มันโป๊อ่ะ
อ๋อ
พี่
จริงครับจริง
คะ นี่หัวตัวอะไรอ่ะ
จริง เล่นโง่ด้วยของ
เก็บได้มาจากศพแบบนี้
เอ้า
อันนี้
เนี่ยไอหัวตัวกระตุงกระต่ายเลย
โอ้มันขึ้นเงินอีกไหมเนี่ย
150 150
ก็ประมาณนี้นะมันก็บวกไฟหนึ่งแล้วก็รอไปไฟหนึ่งนะครับ
โอ้
สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ เดี๋ยวมันจะมีคนรวบกูอีกว่าวะเนี่ย อย่าสะกิดแรงเฉย
บอลโดนหลัง เฉยไม่ได้นะแตกได้นะ
ไหนวะ
พี่โล
เฮ้ยมันจะไม่ได้บวกเลยเหรอวะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยพี่อาร์ตแต่พวกนั้นหายนะพวกที่รวบผมอะพี่อาร์ต
ทำละ เออว่ะ จะลองรวบกูปะเนี่ย
เลโก้เลโก้แอดมินแตกแล้วแอดมินงอมเลย
เฮีย
แต่ปืนแม่ง
<laughs> แอดมินแตกแอดมินงอม
ปืนแม่งแรงสามกระบอกเลยพี่
แอดมินงอมเลยอ่ะ
ทำเป็นเล่น
เออว่ะมันรอรวบกูอยู่ปะเนี่ย
เชี่ยโคตรแรงอ่ะปืนแรงจัดเลย2,000โดนชุดเดียวพี่อาร์ตคิดเอาอ่ะ
เออว่ะ
ครับมีคนอยู่ข้างบนครับ
เฮ้ยไอ้เชี่ยนั่นปะใช่ไอ้เชี่ยนั่นปะใช่ไอ้เชี่ยนั่นปะ
มีทั้งหน้าไม้บู๊ เฮ้ย
ชั้นสามไกล
พวกเหี้ยเนี่ยมันมีตัวละครเออนั่นมัน
คนอยู่ข้างบนอ่ะ
ไกลมาดิ
ดูนั่นนะพี่
ครับน้อง
โดดแล้วเหรอ
ตัวผู้หญิงสีเหลือง
อ๋อเนี่ยมันรออยู่
ตูดสีเหลือง
พี่อาร์ตเห็นปะ
มันขึ้นทั้งหมดแล้วเอ้ยไกลพี่รวบได้นะ
รวบดิรวบดิเอาดิเอาดิเอาได้ปะพี่ ตายปะ แตกปะ
แตกไกล
เฮ้ยแตก
รออะไรแตกวะนะ
โอ้เรียบร้อย2,000แตกอีก
ได้หัวพี่อาร์ตได้หัวเป่าพี่
สวย ได้ตัวได้ปืนปะไกล
จริงอาซูนะ
สวย
ปืน
ได้
กู
ได้ปืนสวย
ปืนได้ปืนได้พี่ได้ปืนหัวเป่า
แค่แตก
สัตว์มาดิเฮียทุกเม็ดอ่ะ
ตกแบบนี้มา
สายฟ้า
โธ
ฟ้องเหรอ
ถึง เซิร์ฟไอ้เหี้ย
่ เฮ้ยเอ็งเก็บเลยตัวหัว
ไลฟ์สดแป๊บเดียว
เดี๋ยวพี่
เก็บเลยเก็บตัว
2,000แตก
เก็บไปเลยเก็บไปเลย
เก็บไว้ใน
เก็บไปเล่นเลยเอ็งเล่นเลย
เก็บไว้ในรหัสนี้ใช่ปะ
หัวสินะเขาเป็นตก
ได้เลยใช่ปะ โอเคครับเจ้
รุ่นใหญ่มือผ
เอง โดีนพี่ก็ดูเฮียเอ้ย
ชุดเดียวนะคร
เออัจะได้ไม่
บบอกให้อุ้ยของใหญ่แตกสอง
มาอุ้ยเฮียดีมอาร์มันดาเมจ 900เออผมโดนปืนนี้เลยพี่อาร์ตดีมอาร์เนี่ย
จะได้ จะได้ไม่ต้องรวยกัน
แรงมันรัวมั้ง
จริงจริง
โคตรหลัว
ต้องมีคนใดคนหนึ่งจนอ่ะ
ว้า เจอกู
เสียเสีย
ทุกเม็ด
เสีย2,000เก่าได้1,500ใหม่อะไรเงี้ยปะ
จนเครียดแดกหมา
เฮ้ยแต่2,000เก่าก็ดีกว่าอยู่ดี
เฮ้ยทำไมกูยิงคนไม่เข้าเลยวะไม่
ใช่เหรอ
2,000ไม่ปรับน้อง
แดนไม่งี้
ไม่เป็นไรครับเราได้ 2,000มา2กระบอก
งอม
ไอ้นายยิงของเราปะ
สวยครับสวย
ว่าดีอยู่ใช้ได้
มันนี่
ใจจริงผมอยากมารีวิวดาบนะครับดาบเรืองแสงแต่ว่าเห็นพี่เกอร์เขารีวิวไปแล้วนะ
เคนครับเคน ครับ
เจอเฟอร์วัดสุด
ผมก็เลยไม่ได้รีวิวต่อ เราจะไม่ทำคลิปซ้ำพวก
เฮ้ยเอาแล้ว150 บวกกันเลย
รุ่นพี่นะครับ ต้องมีมารยาท
เอาเลยตอนนี้แล้วครับตอนนี้
ในการทำ
โอ้ยเฮีย
ตูมจะแตก
เอ้ยพี่อาร์ตหลังพี่หลังอู้เต็มเลย
ไปตึกเล็กตึกเล็กเอ้าชิบหายแล้ว
ยังไงจังหวะนี้
ลูกพิน
เราไหม
จะตายพี่
ตั้งโลแล้ว
เองเหรอ
ของใหญ่ของใหญ่พี่อาร์ต
เอา
ไหน
ของใหญ่ของใหญ่โดนไปแล้วโดนไปแล้วโดนโดนโดนหน้าผมพี่อาร์ตพี่อาร์ตหน้าผม
หาดิ เอาดิ
ของใหญ่ของใหญ่ทุกเม็ดเลย จะตายพี่ เอาตัวไหนพี่
ไหนวะ มันไม่ใช่ของใหญ่ไม่เหรอเนี่ย
ตัวผู้ชาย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 ไอ้ตัวผู้หญิงนี่ว่าตัวผู้หญิงหมดสิทธิ์อะไรไม่รู้เมื่อกี้
ไม่ได้ปืน
มันล่อกูไปไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมันล่อกูไปไหมเนี่ยเฮ้ย
เอาปะ ไม่ใช่พี่อาร์ตมันอยู่ตัวผู้หญิงอยู่พี่
แตก 300 300
พี่อาร์ตตัวผู้หญิงอยู่พี่ ตัวผู้หญิงอยู่ข้างล่างพี่
เอาเองวัดไปดิวัดไปดิ
จะตาย จะตายพี่โคตรถึกเลย
อุ้ยไก่มาเต็มเลย ไก่
ใช่เหรอ
มาเต็มเลย
ลุม
เถอะมา
ก็แตกนะแตกแค่ 2,000
ถ้าตัวผู้หญิงยังถึกเลยพี่ผมยิงทุกเม็ดอะ
ใช่เหรอ
มา
เออ
เราจะโดนเอาดิ
ลุมมาชนะ
ไม่ได้นะครับตอนนี้เราต้อง
เซ็ตใหญ่เซ็ตใหญ่พี่เซ็ตใหญ่
อุ้ยนี่ใครเนี่ย
เร็วตาย
ลูกทีมลูก
โอ้ใครอีกอะ
นี่ของใหญ่ไก่ของใหญ่ไทย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
เร็ว
ถอย
กูบินแล้วลูก
ไก่อย่าตายนะ
โดนโดนแล้วโดนแล้วพี่โดนแล้วโดนแล้ว
ดีมากน้องมานี่โดนไปก่อนโดนไป
เฮ้ยพี่โอ้มันตามมาอยู่ชั้นสามพี่อยู่ชั้นสาม
อ่ะโทษ เฮ้ยไก่สวนได้ชั้นสองไก่
ตกสองตกสอง
แพ้ มีคนแตก ใครแตกวะ
ไม่ได้ไม่ได้ถือปืนไอ้ถือยาถือยาถือยา
นั่นแหละชุดนั่นแหละที่ผมเจอเอาพี่อาร์ตหลัง
เฮ้ยหลังไอ้เหี้ยใครเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่ใช่อ่ะ
ถือยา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 
เฮ้ยของใหญ่ไอ้พวกแก๊งของใหญ่
นี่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 
ว้าเออโดนแก๊งนี่แหละพี่อาร์ต
ว้า
พี่กินเพื่อน
ไอ้เหี้ยเลือดหายเลย
เออไอ้เหี้ยกับไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูครึ่งตัว
เดี๋ยวดิ
ผมเลือดหายอ่ะ ผมได้ยินเฉย
มานะครับตอนนี้เราต้องเป็นสกอยสไลด์เฮ้ยเอาเหี้ย
โอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย
ไกลไกลสวน
พี่อาร์ตปืนแดงปืนแดงปืนแดง
ไกลระวังถอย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 นี่นี่พี่โดดชั้นสามชั้นสามชั้นสามเจอกัน
ไอ้เพื่อนของใหญ่มาอีกตัวพี่ของใหญ่ รอด โอ้ยไอ้ที่รวดแรกสุดเลยพี่อาร์ตชิบหายละ
เอา ตายไหม
ไปแล้วนะ
รอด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 เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเขาไม่เห็น
รอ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 สวยสวยสวย ว้า
ว้าย
ว้า
เดี๋ยวรุ่นใหญ่
เฮ้ยเอา
พี่อยู่ไหนพี่
พี่อยู่ชั้นสามพี่หนีอยู่
โดนเหรอ
มันตกมันตก
สี่เชื่อผม
ไกลหน้าพี่ไกล
โอเคพี่มันไปมันไป
5,000ไป
เฮ้ยไม่ตายเฮียเจอกูปิดห้องไอ้สัตว์
โดดอยู่ เฮ้ยเอาพี่อาร์ตนี่ของใหญ่ไหมตัวนั้น
เอ้า
พี่ใครเลือดลดเร็วจัง
เอาดิ
เอ้าอุ้ย
นี่อยู่นี่อยู่นี่ของผม
เราไม่ตามอะ
ไกลมาดิ
สองจะไปช่วย
ไกลมาดิ
ตามเลยเหรอทั้งสอง ยัดหน้าไม้หน้าไม้เปิดชั้นแรก
นั่นแหละ นั่นแหละเอาเลย
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ทาง
อุ้ยชั้นหนึ่ง
ไกลเห็นผู้หญิงปะเฮ้ยไกลระวังถอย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 
พี่อาร์ตอุ้ย ปืนมันโคตรแรง
ขอโทษขอโทษพี่เอาชนะได้ยิงผมหมดขอโทษ
ว้า เฮ้ยหนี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 
พี่อาร์ตหลังพี่
หนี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 
ไปลงข้างล่างก่อนดีกว่ากูตาย
โอ้โห
พี่อาร์ตระวังนะอยู่คนเดียวน่ะกำลังไป
ไกลได้นะ ไกลชั้นสองอะ
โอ้ยแล้วใครตามผมยังไม่หยุดเลยเนี่ยเฮ้ยพี่อาร์ตกูโดน
ไหนอยู่ชั้นไหนตายไหม
โดน MK เสียงแดงอ่ะรอดครับเอ้า
เอาดิ แตกหนึ่ง
เอาเลยเหรอพี่อาร์ต MK แดงยิงฟรีพี่
อะไรแตกวะ แตก
เอ้าผมไม่ขึ้น
พันเต่าพันเก่าแตก พันเต่าคืออะไรวะ
พี่ระวัง พันเต่าพันเต่ามันเงา
ไกลอยู่ไหนไกลอยู่ไหน
อยู่ข้างหลังพี่เนี่ย
มานี่มานี่ขึ้นบนขึ้นบน
ไอพี่นี่ไม่บอก
นี่ชิ้นนี้แหละ
ก็ไม่เห็นว่ามัน
การระวังโดนรวบ
โอ้ยพี่อาร์ตทำไม
ถอยมา
ใครเมื่อกี้ใครแตกนะโมติน
ถอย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 
ยังเจ็บอะยังเจ็บอะ
นี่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 
โอ้ยพี่อาร์ตกูจะแตกแล้วโอ้ยกูแตกโอ้โห
เอ้า โอ้ได้ปืน
โคตรแรงอ่ะ
มาตอนนี้3 คนเท่ากันแล้วนะครับมันจะได้นัวๆนะ ไป เอ็งรอเก็บของเลยน้องระวังไกล
ดักไว้
ครับครับผมขออนุญาตนะแป๊บนึงนะ
ไม่ต้องใคร
เอาดี งานนี้งานโหดเลย
เฮ้ย MK เขาเกือบตายนะพี่
โอ้ยขอบคุณครับ
MK แดงเขาเกือบตายนะพี่
เป็นไงตอนนี้ผม
MK แดงเขาเกือบตาย
เคแดงเหรอ
จัดเลย MK แดงเขาใช่ใช่ตัวไปเขาอะ
ขึ้นทางซ้ายไหม ไหวปะถ้าขึ้นอ่ะ
ตายปะ
ขึ้นซ้ายอ่ะโอ้ยเป็นไง เฮ้ยมันโดดมาเอาโดดมาไหมอ่ะอ๋อข้างหลังข้างหลัง
เขาลงมาลงเขาลงมาลง
เอาไอ้เคแดงได้ปะไกล
MK แดงเหรอพี่
เอ้ยหน้าไม้หน้าไม้หน้าไม้
หน้าไม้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 จะตายพี่ทุกเม็ดเลย
พี่พันทุกเม็ดเลย
อะไรนะ พี่หน้าไม้หน้าไม้จะตายไม่เลยปั๊มยาละ
เดี๋ยว MK แดง MK แดงหน้าไม้ก็ได้หน้าไม้ไกล หน้าไม้หน้าไม้โดดไปแล้ว
MK แดงยัด
MK
ตามพี่ MK MK
ไล่เลยไล่เลย ไล่เลยไล่เลยไล่กันเลย มันโดดชั้นไหนวะ
เขาโดดสองพี่
สองพี่ไล่อยู่เอ้ยไกลชั้นแรกไกล
ชั้นแรกเหรอ
ชั้นแรกชั้นแรกไปกลาง โอ้ขึ้นไปแล้ว
ดักอยู่ดักอยู่ดักอยู่ไม่ได้อุ้ยไม่ตายทำไมจะตายโอ้โหไม่ตายพี่ขอป๊อปนะ
สวยตายไหมตายไหม โอ้โหไม่ตายลงโซน เฮ้ยยิงนัว เออต้องอย่างนี้ดิวะ
ผมไล่เขาทุกเลยเขาไม่แตก
เฮีย
อะไร ขออนุญาตเต้นสุดใจ
สวย ว้าย
ไปกายสิทธิ์
แคมไหมครับแคมไหมแคมไหมกำลังนัวเลยเดี๋ยวคลิปมาตัด
เราได้คืนแล้ว
แคมเลยครับแคมเลย
อามันดีป่ะ
ว่าทำไมหันไปทางซ้ายแล้วแหลกจังวะ
กระดูกเอส
พี่อาร์ตเราคือได้คืนเท่าทุนใช่ไหมพี่
ตอนนี้เท่าทุนเอ้ยตอนนี้ขาด 2,000เนี่ย
ถูกปะ เพราะ ก็ได้ 1,500มาแทนไง1,500 มาแทนใช่เหรอ
ขาดตัวหัว ขาดตัวหัว ไอ้ก็พอเท่าทุนอยู่แคมเลยแคมเลยหนุ่มแคมเลยแคมเลย
โอ้ย ปืนมีดมันกากจังวะ
ปืนมีดกากจริง ฟันยากมากเดี๋ยวให้เขาแคมนะครับมันจะได้ต่อเนื่องนะทุกคน
โหลพี่มีปืนอื่นให้แลกปะ
ไม่มีแล้วครับ มันตีไม่ได้น้องเลิฟมันตีไม่ได้เดี๋ยวมันจะเอาเปรียบเขานะน้องเปอร์
แต่หน้าไม้ พี่อาร์ตแต่หน้าไม้เขาหน้าตายจัดเลยนะพี่ว่าหน้าไม้เขาหน้าตายจะแบบไล่อะพี่
มา เฮ้ยเฮ้ย มันตีไม่ได้เฮ้ย มันจะเอาเปรียบเขาไง
เอาเปรียบอะไรผมไล่เก็บของอ่ะพี่จะ
มา เอาเล่นจะตีทำไมน้องก็มันแหลกกันดิอย่างเงี้ย
พี่ชาย
นะครับ เฮ้ยคืออะไรไกล1 2 3
เลย
พี่แทงให้ ลองนะไม่ไหวก็อย่าฝืนนะ กายทำไหม
พี่ไม่กล้าไป
สวยสวยไหวใช่ไหม
ไหวพี่
โอ้ยค่อนข้างที่ตุกนะครับตอนนี้ มากายมา ได้ครับได้
ยัดเอ็มเคเข้าไปข้างหลังแล้วพี่หลังยัดหลังเอ็มเคจะตายพี่เอ็มเคแดงจะตาย
ได้เลยเอาดิเอาดิดิ ไหนไหน
ชุบได้อยู่ชุบได้อยู่โหกลับเข้าไปแล้ว
ไอ้ข้างหลัง พี่เทียนไม่รู้
ยัดเขา
ตัวไหน
โกโกโก้
นี่อะไรไม่พี่ยัดห้องนี้พี่
ไม่ใช่ดิเนี้ย
โมซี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 จะตายพี่ห้องนี้โมซีแดงถึกเลยแตก
เจอปะ แตกสวย เฮ้ย RGB เอาไงไกล RGB ข้างนอก
เหรอเอาปะ ไหน
RGB โง่มาก RGB โง่มาก
ไอ้มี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 
แตกแน่แตกแน่แตกแน่กูบอกเลย RGB โง่มากไกลแตก
ไอ้มีแตก พี่อาร์ตได้พี่อาร์ตผมได้ RGB พี่
สวยไกลชั้นสองชั้นสองมันจะเข้าโซนไกลเข้าโซนไปแล้วตายแตก โอ้ได้ไม่ได้มีด
เอ้ยมีดที่อะไรมีดมังกร
ได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง
ได้ปืน RGB ได้ปืน RGB กับเสา
ได้หัวปะได้หัวปะ
บนหน้าพี่นะไม่ได้
ได้ของปะได้ของปะ
RGB พัน